ยังไม่ได้สรุปว่าใครเป็นแชมป์สำหรับซีซั่นที่ สอง นี้สำหรับ Pubg Mobile Thailand Pro League
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะครับผมต้องรอลุ้นกันสัปดาห์หน้า แต่วันนี้เกมนี้จบจะได้ สิบหก ทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบ grand final และ หนึ่ง ทีมการันตีไปซีลีกตอนนี้สัญญาณสัญญาณภาพพร้อมแล้วนะครับ ไปดูการโดดรอบสุดท้ายในรอบ qualify อีรังเกลครับ
ใช่ครับ
เริ่มจากลายเครื่องบินกันก่อนครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
โอ้โห ลายแบบนี้แต่วงจะเป็นแบบไหนล่ะครับ เอาแล้วฮะ อย่างน้อย fazeclan ครับ ถึงจอร์จโพแน่นอน
เครียดฮะ เครียดแทน
โอ้โห
คือต้องบอกนะครับว่าทีมงานของเราเนี่ยไม่ว่าเราทาย fazeclan ไม่ใช่ว่าเราเชียร์ fazeclan นะครับ
ครับ
คือเราก็แบบเฮ้ยจะได้ลุ้นไปสนุกพร้อมๆกันนะครับ
อืม
และอย่างที่บอกครับซูวินจีจีสามารถทายได้ทุกทีม top หนึ่ง
ใช่ครับ
top สอง top สาม ก็ได้นะครับ
ถูกต้อง
ไม่ว่าใครจะได้ครับ เราแสดงความยินดีกับทีมทีมนั้นด้วยแต่สุดท้ายต้องไปวัดกันสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งว่าใครจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ครับ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ
vintorez ครับถึงพื้นแล้วครับ ออนิก esport ถึงเช่นเดียวกันครับ ผมว่าวงซ้ายบนครับ
อืม ถ้าวงซ้ายบนเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เฟส โอ
เอาเลยครับแบบนี้ยังโอเคอยู่ครับ
้
เป็นวงซ้ายครับ แต่ยังไม่ได้ยากมากสำหรับ fazeclan นะท่านผู้ชมครับ
ออนิกนี่คือขอหลักสิบเองนะสิบคิวอะไรอย่างงี้นะ
move นี้สำคัญมากของ fazeclan เดี๋ยวดูครับเลือกบ้านไหน
เฮ้ย
vintorez แล้ว สิบหก มา สิบหก มาชนบ้านเหมือนกัน แล้ว fazeclan ถึงบ้านเหมือนกัน ถึงพร้อมๆกัน เอ บี ซี ลูดน้อง vintorez ครับ
แล้ว vintorez โดนเก็บบอลจากเกมไปจาก เอ็ม พี ซี เลยทันทีเลยครับท่านผู้ชมครับตรงนี้จีซ่าโดนน็อกโอ้โหน็อกล็อกรถไปเองครับ
เอาละครับ แล้วด้านหลังนิวเอ็กมานิวเอ็กมาด้านหลัง fazeclan รู้ตัวไหมจีแซนโดนซ้ำจะเกมไป แล้วดีพีลูดเลดดอทมา tonyk น็อกครับ
โอ้โห Neolution esport ครับแล้วเป็น New X เก็บ tonyk ออกจากเกมไปเลย
ซึ่ง Neolution Esport อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง เอ็ม อาร์ ไฟว์ ครับลำบากแล้ว รถเฟียสโดนน็อกไปโดนซ้ำจากเกมจากมาร์สเมโลจากวิซาร์ดและทูเคจอนี้เป็นน็อกมินซี่ของ Neolution Esport ไป
เอาแล้ว
bulshak ต้องขับรถหนีเลยครับ และ เอ็ม อาร์ ไฟว์ จะเอาตัวรอดยังไงครับ แล้วโบชิไปน็อกมาร์สเมโล
เอาแล้วครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมดูวงให้ดีครับทีมที่เข้ามาอย่างรวดเร็วเนี่ยมีหลายๆทีมเลยนะฮะ
ใช่ครับแปด kill ครับสองคนบิ๊กตอนเล่เลียนทำมาแล้วฮะ
เออเอาละครับดูฮะแล้วล็อกครับโดนเกี่ยวเกมไปจากเชอร์ตี้ครับ
ถูกต้องซิคาริโอมาครับแล้วตอนนี้ทันเดอร์โบด้านบนเฟียทอยโดนยิงอยู่เจ็บหนักเหมือนกันแล้วเจ้าการซิคาริโอจะหนีได้ไงฮะเจ้าการซิคาริโอสำคัญเหมือนกันนะครับเจ้าการจะมาเสียฟรีแบบนี้ไม่ได้แล้วเขาปาระเบิดหย่อนด้านบนพีซี่น็อกแน่ๆน็อกไม่น็อกไป
เรียบร้อยไหมครับแบบนี้เรียบร้อยฮะจัสซุยครับไปน็อกใส่เฟสทอยได้
ใช่ครับแต่ระเบิดเมื่อสักครู่นี้ไม่น็อกนะครับแล้วดูครับพีซี่พีซี่ดึงจังหวะอยู่ซิคาริโอครับเหมือนจะขับรถมาชาร์จถามจริงๆเถอะ
อือหือ เอาละครับแบบนี้ยังไงต่อเชอร์ตี้เดินเข้ามาใส่ได้มาแล้วเก็บเฟียทอออกจากเกมไปครับจะดูอิดแล้วดูครับ
ไม่
ขวามาเอ็นกอสแม่
ไม่มีอะไรจะเสียซิคาโร่โดนระเบิดของเดอะกอดน็อกไปเหมือนกันครับเชอร์ตี้แล้วเอ็นกอสเอ็นกอสฉีกมาเพื่อนจะเติมมาแล้วเจ้าการไปน็อกเดอะกอสได้แล้วเจ้าการโดนเทน็อกจากพีซี่ไปบอกเฮ้ยเพื่อนทันเดอร์โบขอเธอแล้วจันตุยเฮดช็อตพีซี่น็อกไปเหมือนกันเอ็นกอสสำคัญคนเดียวเอ็นกอสสำคัญคนเดียวแปะระเบิดแปะ smoke ด้านหน้าไว้ก่อนซิคาริโอนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับผมบอกก่อนเลยแล้ววงฟ้ามาแล้วครับพี่อาร์ต
โอ้โหเอาแล้วครับวงฟ้าของเฟสสามมันจะค่อนข้างตึงเครียดนิดนึงนะครับตอนนี้วงมันแรงครับ
เอ้า แล้วจัสตูอินไม่ได้ขับรถมาช่วยเพื่อนเพิ่งจะขับมาอย่างนี้เขาชุบขึ้นมาก่อนนะครับ
โอ้โห
แล้วเจ้ากากำลังจะไหลตายครับ เหมือนจัสตูอินตัดสินใจขับเข้ามาเฮ้ยชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ เอาละครับเอ็นกอสครับนอนรออยู่แล้วพวกเขาเนี่ยเหลือแค่คนเดียวนะเอ็นกอสนะครับ
แล้วเชอร์ตี้กำระเบิดปาขึ้นมากระทบเข้าขาเรียบร้อยครับเจ้ากายเก็บเดอะกอสไปทันเดอร์โบจบสิบหกซิคาริโอได้ห้าแต้ม
โอ้โห
kill ครับเอาดิ
เอาละครับซิคาริโอครับจากอันดับสิบเจ็ดจะขึ้นมายังไงตอนนี้ต้องรอดูแล้ววงจะบีบไปหาใครครับบีบมาตรงกลางตรงนี้เลย
เอาละครับหมายเลขแปดจับตาดูให้ดีครับออนิก esport มีพื้นที่เล่นที่สวยตรงนั้นสวยมากๆครับสิบสามครับอาร์โมรี่เกมมิ่งอยู่ในวงครับ
โอ้โหและอาร์มอรี่เกมมิ่งคาบเกี่ยวอันดับสิบหกอยู่ด้วยนะครับ
โอ้โหมันไปเดือดข้างล่างด้วยครับทีนี้
อืมรถนำมาจอดด้านหน้าครับทำให้ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็รู้เลยครับ
ยากแล้วฮะ fazeclan
โอ้โหอ้าวแล้วบอลไซครับไปน็อกได้หนึ่งคนเมื่อกี้นี้ครับ
อ่ะแล้วทีมสเกต thailand แล้วโอ้โหเอ็มอาร์ไฟเอ็มอาร์ไฟบอกปัทโทใจเย็นๆคุยกันก่อนขอ smoke แล้วขับรถขับรถเข้าไปใน smoke แล้วสตาร์ทรถเลี้ยวหนีหนีแล้วมาตินไปน็อกเอาเวจีของชาร์เปอร์เก็บชาร์เปอร์ออกไปเลยครับสำหรับเวจี
เฮ้ย โอ้ยแล้วมันลุนไฟไม่ได้ขึ้นรถไปต่อครับเขาลงมาด้านล่าง
รถรถมันระเบิดพี่อาร์ตครับแล้วเขาโดนเข้ารวบเอ็มอาร์ไฟกำลังจะโดนตัดออกจากเกม
อืม ไปไหนไม่ได้ครับ เอ็ม อาร์ ไฟว์ ตรงนี้และลัชไนไปน็อกใส่จัสคารีได้และลัชไนน็อกดับเบิลน็อกใส่หน้าแฟนบาสติกไปด้วยครับ
ตั้งแต่อันดับสิบห้าลงไปเนี่ยสนุกแล้ว
ใช่ครับ นี่ฮะเดอะมิดเคลื่อนตัวมาวันนี้แล้วเดทเทรดอยู่ด้านบนเดทเทรดยิงใส่เดอะมิดก่อนเลยแล้วเดอะมิดยังไงเลยครับเจ็บหนักและน็อกไปเลยหรือเปล่า
อ้าว แล้วชาร์เปอร์ครับจังหวะนี้ฮาเดสโดนน็อกไปแล้ว bulshak ก็จังหวะนี้ไปน็อกพอเขาต่อแต้ม kill ครับ bulshak ต่อแต้ม kill แล้วเรียบร้อยได้มาหนึ่ง kill แล้วครับอ่ะนับถอยหลังกันอีกเจ็ด kill ก็ต้องกินไก่แล้วบอลใส่จังหวะนี้ไปน็อก
โอ้โห
เอ็ม เจ อาร์ ได้ครับแล้วดู ทู เค จังหวะนี้เฮดช็อตนิวเอ็กน็อกไปเหมือนกัน
bulshak ครับบอกเลยว่ามาด้วยความความหวังของทีมทั้งทีมตรงนี้แล้วฟุกหกหกโดนน็อกไม้ยังครับแม่งเป็นก๊อตได้ครับสเปรย์ใส่
แล้วดูคอสมอสจังหวะนี้ไป bulshak จบแล้วครับ fazeclan ครับอันดับสิบห้า หนึ่งแต้มครับ
จบเส้นทางการตาม
หนึ่งแต้มคิว
power แปดแปดเลยครับ
ถูกต้องครับเอาเลยครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อครับสำหรับทีมที่เหลือครับแล้วฮาเดสตายไปแล้วครับแล้วดูชาร์เปอร์จบสิบสี่หยุดไว้แค่นี้เหมือนกันสำหรับชาร์เปอร์
ใช่ครับ
ระเบิดของฟลุกเทสครับไปน็อกซายูนี่ของโตโยไซเกอร์และ Lynx เทสจะไฟครับฟลุกเทสเดินเข้ามาเอ้ยแต่ด้านขวาเปิดด้านขวาเปิดมาแล้วฟลุกเทสมายิงสเปรย์แล้วในบ้านมีเสียงได้ยินแล้วฟลุกเทสเดินฉีกขวาออกมายิงล่างพีไฟไว้แล้ว ทู เค จังหวะนี้ไปน็อกได้ครับคิวโดนน็อกไปของนีโอลูชั่น
เอาละครับดูว่าตรงนี้ครับ Lynx ที เอช ครับ เดินได้เข้ามาใส่บ้านของโตเกียวสไตรเกอร์แล้วบ้านนี้มันมีห้องใต้ดินด้วยครับ
ใช่ครับแล้วซิกแซกรอจังหวะอยู่ซิกแซกฟังเสียงนะครับแล้วตั้งค่ายกลอยู่ด้านล่างครับลิงเทสก็หาไม่เจอฮะตอนนี้
เออมันลงทางไหนนะนะครับ
เออหาไม่เจอฮะได้ยินแต่เสียงครับตอนนี้ครับแล้วพิกาชูคอสยิงอยู่ด้านนอกต้องระวังซิคาริโอใช้จังหวะนี้ครับสวยงามมากๆซิคาริโอบอกใครจะทำอะไรทำแล้วพิกาชูโดนน็อกจาก Earn ไปแล้วลาซายตรงนี้ไปเก็บอิงฟิกออกจากเกมไปแล้วลูดน็อกมาตรงนี้อาวินคอครับไปเก็บพิกาชูออกจากเกมไปพิศาจจบสิบสามไปแล้วอาม่าตรงนี้ไปเก็บซิกแซกน็อกด้วย
ดูฮาน่ามากครับเก็บถึงเซลจากเกมไปดูเหมือนกันตัวนี้ซายุริครับไปน็อกฟูทีเอสขึ้นมาแล้วซายุริแม่ไป double knock ครับใส่อาม่าด้วยเหมือนกันตัวนี้แล้วฟูทีฟุกโหกนะฮะโดนน็อกไปจากเนีย
แล้วไดฮาร์ไปเก็บฟุกเทสออกไปแล้วซายุริโดนยิงเจ็บหนักน็อกเหมือนกันครับก็ทันนี่จังหวะนี้ไปน็อกซูซานสกอตเบวี่แล้วก็ทันนี่โดนน็อกจากเมกาไมล์ไปอาร์วินคอร์จังหวะนี้ไปน็อกซายุริได้แล้วสำคัญของซูซูซานสกอตจะโดนกับเดเทสครับจังหวะนี้แล้ว Earn ไปเก็บซายุริออกจากเกมไป
โบชี drop shot ลงมารอครับเพื่อนน็อกอยู่สองคนตรงนี้แล้วยังไงต่อแล้วโตเกียวสไตรเกอร์จบไปอันดับสิบสองมีสอง kill เท่านั้นแล้วไดฮาร์ดครับไปน็อกใส่อาวันคอได้แล้วดูฮะไดฮาร์ดตายวงไปด้วย
โอ้แล้วซูซานสกอตลำบากแล้วจบตรงนี้ครับซูซานสกอตและลิงเทสจบอันดับสิบ
ใช่ครับโลแกนครับแม่เก็บเมกะไมล์ไปเหลือไอสโลไอสโลอยู่ด้านในนี้ครับอาร์มอรี่เกมมิ่งต้องการแต้มเหมือนกันครับ
แล้วซิคาริโอครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเจ็ดน็อกอยู่หนึ่งคนยังไงดีและลิง Earn ครับไหลตายไป เอ็น บี ซี จอนี้ไปน็อกคอสมอสของทีมซิเคท thailand และเก่งโซ่ไปน็อกจัดดุยของซิคาริโอแล้วทิวลี่จอนี้ไปได้น็อกจากนิวเอ็กซ์ฮะ
เฮ้ย อาร์มอรี่เกมมิ่งกับซิคาริโออยู่ด้วยกันครับตอนนี้
ใช่ครับเอาละครับสิบหกกับสิบเจ็ดบ้านติดกันนะท่านผู้ชม
โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมห่างกันแค่แต้มเดียวครับตอนนี้แล้วดูครับ
นี่แหละครับภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับอาร์โมนีเกมมี่ลามโจจอนี้ไปน็อกจุกแอคเก็บจุกแอคน็อกไปเหมือนกัน เอ็น บี ซี โดนน็อกไปกับจาก ทู เค
จะได้ไปหรือไม่ได้ไปฮะคู่นี้แล้วเชอร์ตี้โดนยิงใส่จากแชมป์มาเอสยังไม่น็อกครับชื่อยังไม่ขึ้น
โอ้ยบีบบีบหัวใจเหลือเกินถ้า kill feed หรือมันขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันจะจบกันตรงนี้ครับอาร์มโจไปเก็บลาสไตได้แล้วเอาละฮาเซลโดนน็อกก่อนนะ kill feed ขึ้นแต่เป็นการยิงจากเก่งโซ่
โอ้ดูฮะแล้วออนไลน์ยี่สิบสี่ไปน็อกเสร็จเจ้าการได้แล้วแชมป์มาเอสขึ้นมาได้ทางน็อกจาสุอิดไปก่อนครับตรงนี้
ไล่สโลไปเก็บเจ้าการจากเกมไปออนไลน์ยี่สิบสี่ก็มาช่วยยิงและยิงปลายจังหวะนี้ไอสโลสกาโฮโลดึงจังหวะไว้อยู่รู้แล้วครับว่าอันดับสิบหก สิบเจ็ดเจอกันอยู่และอาร์มโจตรงนี้ไปน็อกคอสมอสได้
แล้วดูครับท่านผู้ชมแชมป์เอสไปน็อกเสร็จเชอร์ตี้ได้อาร์มอรี่เกมมิ่งดูเหมือนจะได้เปรียบตอนนี้
ใช่ครับแต่ว่าล้มอยู่นะครับแล้วคนหนึ่งเจ็บหนักแล้วก็ดาไปซ้ำคอนมอสออกจากเกมไปจัสดูอิดไหลตายไปแล้วครับแบบนี้
เอาแล้วครับเหลือมิสโซต้าคนเดียวเท่านั้นครับพี่อูครับ
โอ้โหกุมชะตาชีวิตไว้แล้วครับ
หาไม่มีแน่ๆครับเข้ามาซ้ำแต้มคิวไปตอนนี้ครับซิคาริโอเหลือคนเดียว โอ้โหเหลือ้มิสเตอร์ต้าคนเดียวแล้วดู
โอ
ทู เค โดนเคาะซ้ำไปจากอาร์มโจนจะตายไหมตายไหมไม่ตายยังไงครับเรียบร้อย
ไม่รอดครับมินซี่ได้แต้มจาก ทู เค ไปครับแล้ววอดัสยังเหลือครบนะครับตรงนี้ครับยังเนียนๆอยู่ครับวอดัสเดอะเมอร์เดอร์แล้วบอลไซระเบิดน็อกเวลมอสไปครับ
อืมใช้ไมเอสพยายามจะหานะครับสุดท้ายแล้วบอลไซ
ไม่ได้ทำ พี่อาร์ตฮะทำไปเล่นไปใน เอ็ม ไอ ที เอส จะแซงเฟสหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โหยากอยู่เหลือแค่สองคนเท่านั้นครับตอนนี้
อ่า แล้วปอนไซจากการระเบิดลูกหนึ่งเวลมอสคานถอยหลังไป มาตินต้องชะงักไปเลยแล้วบอลไซซ้ำไปครับเวมอสโอ้โหปาระเบิดก็แม่นนะบอลไซวันนี้ทำอะไรดีไปหมด
อือหือแล้วดูครับท่านผู้ชมแล้วชาแมเอสไปเก็บ kill นี่ฮะซิคาริโอจบแค่ตรงนี้ครับมีแค่ห้า kill ครับ
หยุดตรงนี้แล้วครับซิคาริโอคราวนี้ต้องไปโฟกัสทีมที่ สิบเก้า พี่อาร์ตออนิก esport มีพื้นที่เล่นอยู่แล้วเหลือ
โอ้เอาละครับออนิก
สี่ คนครบครับ
esport ครับเหลือสี่คนครบถ้วนแต่ดูเหมือน kill feed ยังไม่ค่อยขึ้นนะ
ใช่ครับ smoke แล้วเปิดฉากยิงแล้วแซมเบ้ครับไปน็อกมินซี่ได้เอาละครับแล้วแซมเบ้สเปรย์มาจากนี้เกมมินซี่ออกจากเกมไปแล้วขึ้นรถก่อนวงฟ้ามาออนิกได้แต้มแล้วขับไปด้านหน้าที่เป็นเนินต่ำจอดแล้วเอกเอกเอกอยู่ด้านหลังเอกอีเอกเอกอยู่ด้านหลังครับ
อืม เอาละครับแบบนี้เดทเทรดเขาใส่ไปแล้ว เอ บี ซี ไปน็อกใส่แชมป์มาเอสได้อัมริเกมมิ่ง
เอาละครับสนุกแล้วครับถ้าอามูริเกมมิ่งโดนตัดจากเกมนะตอนนี้แล้วออนิกยังเหลือครบสี่คนนะครับ
เหลือเกินตรงนี้
ตอนนี้เนี่ยคะแนน real time แล้วตรงนี้ เอ บี ซี สวนมาน็อกไอสโลไปได้ครับแล้วปอนไซไปเก็บ เอ บี ซี ออกจากเกมไป
แม่บอลไซค่อยๆเก็บ kill มาครับห้า kill จาก Neolution Esport ครับ
ใช่ครับลาบุรีเกมมิ่งจบอันดับเจ็ดมีสาม
อ้าว
kill ครับเพราะปอนไซไปดับฝันแล้วดูครับปอนไซยังคงเนียนต่อไปออนิกได้ใจเลยครับรู้แบบนี้เซเบ้ยิงแล้วระเบิดใส่เก่งโซ่ไปทีมซี thailand จบอันดับหกออนิกขึ้นมาอันดับสิบเจ็ดคะแนน
เอาแล้ว
real time แล้วตอนนี้ห่างสี่แต้มครับจากอามูรีเกมมิ่ง
ท่านผู้ชมและอาร์มริเกมมิ่งคือได้แต่นั่งดูเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ห้าทีมสุดท้ายครับเดทเทรดมีเจ็ด kill ตอนนี้อยู่ขวาล่าง mith เหลือสองคนแล้ว valdus โดนอะไรฮะระเบิดหรือเปล่าฮะจากอาร์มโจนครับ
คือตอนนี้คนที่แย่งซีนทั้งหมดคือ Onyx Esport ครับดึงจังหวะไว้ลาสนายจะแม่นตอนไหนไม่รู้แต่ตอนนี้ซีสกายต้องแม่นที่สุดแล้วครับผมบอกก่อนถ้าวัดเปิดน็อกลาสนายได้เนี่ยผมบอกเลยบันเทิงลามจอจากนี้ไปน็อกออนไลน์ยี่สิบสี่ได้ครับอีกด้านหนึ่ง
ใช่ครับ เอาแล้วครับผม valdus ไปเปิดน็อก mith ได้แล้วดู
เอก เอกอีเอกเอกครับพี่อาร์ตครับ คานมาฮะตามวงฟ้ามาเรื่อยๆแล้วเทเลยิงแล้วระเบิดจากออนไลน์ยี่สิบสี่ได้ไปอีกหนึ่ง kill
เอาแล้วครับตอนนี้ก็ได้ครับไปเก็บคิวปอนซาวจากเกม mith จบอันดับห้าครับมีห้า kill
เอาเลยครับแล้วดูครับจังหวะนี้ออนิกมันเหลือเกินแล้วอาร์มโจนมาจังหวะนี้รุ่นน้องโลแกนไปวอร์ดันก็เข้ามาช่วยเหมือนกันคราวนี้เดเทลำบากเอกเอกเอก
แล้วรอซัดไหมซัดไปหนึ่งน็อก
เรียบร้อยแล้วทิวลี่อีกด้านหนึ่งไปน็อกมาตินได้ครับเอกเอกไปน็อกซีสกาลี่แล้วเทมาจังหวะนี้เอกเอกเอกโอ้โหไปเก็บซีสกาลี่แล้วมัน double knock เทเลครับ
ดูครับได้ไปแค่หนึ่ง kill จาก เอ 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 ครับจบอันดับสี่ไปตอนนี้ทิวลี่ครับไปเก็บ เอ เอ ออกจากเกมไปครับ
และตอนนี้ Onyx Esport แซง Armory Gaming เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อย่างเป็นทางการครับและเขายังไม่จบด้วยครับโอ้โหอาร์มอรี่เกมมิ่งครับอกหักวินาทีสุดท้ายตรงนี้ทิวลี่ครับไปเก็บมาตินออกจากเกม
เอาเลยครับจะปิดแชมป์หรือเปล่าสำหรับ Onyx Esport ครับพวกเขาเหลือกันสามคนเช่นเดียวซิคาริโอด้วยนะ
ใช่ครับหลายๆทีมที่ต่อกันมาด้านล่างนะครับ
ใช่ครับเอาเลยครับแล้วเนี่ยจังหวะนี้ เอ ยู จี ครับไปน็อกอาร์มโจนได้แบบนี้ตีกันเองก่อนแล้วเทเลเป็นมือที่สามครับไปน็อกรุ่นน็อกเนียไปแล้วเทเลเทเลขึ้น scope คูณสามมา เอ็ม โฟร์ พยายามจะหาในจุดที่เขาน็อกได้
อือหือ เอาละครับเดทเทรดครับน็อกอยู่หนึ่งต้องชุบขึ้นมาก่อนเพื่อสู้ให้สมศักดิ์ศรีที่สุดครับ
ถูกต้องครับ
วอร์ดัสเมอร์เดอร์ซ้ายบนครับเหมือนจะคลานไปหาเพื่อนครับอาร์มโจน
จะชุบขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูครับกอดดานแล้วลาสนายสเปรย์พีไฟมาใส่เทเลแม่ยังไม่โดนนะครับแล้วลาสนายเนี่ยวงฟ้าชิดหลังเขาแล้ว
เหมือนออนนิกส์แกค่อยๆเคลื่อนมาครับเทเลครับมาหามุม และยิงลงมาแม่ต้องขยับมานิดนึงฮะเดทเทรด
โอ้โห แล้วยิงมาเนี่ยโดนด้วยนะครับ แล้วดูต้องแปะ smoke ไว้ก่อนเลยครับสำหรับเดเทเกมมิ่ง เทเลคานซ้ายเข้ามา คานซ้ายเข้ามาเรื่อยๆ จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ
ดูครับ วอร์ดัสครับด้านซ้ายเดทเทรดด้านบนแล้วเรียบร้อยฮะแซมเบ้ขึ้นมาน็อกใส่อาร์มโจได้เหลืออีกคนหนึ่งครับวอร์ดัส
โอ้โห ออนิกเกมมาคมอะไรเอาเกมนี้ครับ แล้วแซมเบ้แซมเบ้สเปรย์ไปหวังจะเก็บงานของตัวเองครับที่น็อกได้ก็อดดัสเหลือคนเดียวนะครับของวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์
อืมแล้วดูครับพยายามจะซ้ำครับแล้วก็ดาร์ตแม่ อยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
ใช่ครับ
เดทเทรดยังไม่ออกศึกมากครับตอนนี้ เหมือนรอครับรอให้ผู้เล่นมันลดลงอีก
คือถ้าวอร์ดัสเนี่ยโดนตัดเนี่ยจะเป็น fight สุดท้ายที่เหลือกันสามต่อสามแต่ไม่แล้วฮะตอนนี้ฮะสามต่อสองแล้วเทเลไปน็อกลาซันแล้วโดนเทน็อกมาจากโลแกนเหลือสองต่อสอง โอ้โหแล้วกอดดานี่ไม่ยุ่งกับใครครับเนียนๆอยู่แล้วแซมเบ้คานตามมาคานตามมาแล้วเห็นแล้วจังหวะนี้จะซ้ำอาร์มโจนอาร์มโจนไม่น่ารอดแล้วครับเรียบร้อยครับแซมเบ้เก็บอาร์มโจนจากเกมไป
เรียบร้อย เหลือก็ได้คนเดียวครับวอร์ดัสครับแล้วดูเดทเทรดครับเจ็บหนักอยู่หนึ่งคนก็คือเนีย ลัชนายน็อกอยู่
แล้วลาสนายน็อกอยู่ใช่ครับแล้วดูโลแกนตัดสินใจครับไม่ชุบเพื่อนแล้วครับให้มันจบจบตรงนี้ครับแล้วแซมเบ้โดนงัดมาโลแกน headshot แซมเบ้น็อกไปแล้วลูดมาจากกอดดานจะโดนแจมครับกอดดานน็อกโลแกนไม่ได้แต่เนียหันมาสวนกอดดานไปแล้วสุดท้ายครับ
เฮ้ย เรียบร้อยฮะ
เดเทดนะ
โอ้โหกลายเป็นความนัวเนียของเดทเทรดและพวกเขาทำได้ครับเป็นแชมป์ไปในเกมสุดท้ายอิรันเกลครับ
ถูกต้องครับปิดฉากรอบ qualify ครับของ Pubg Mobile Thailand Pro League สองพันยี่สิบ ซีซั่นที่สองไปเป็นอย่างเป็นทางการครับ
ใช่ครับ
เดเทดเกมมิ่งอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆเอาละครับตารางคะแนนพร้อมแล้วไปรับชมตารางคะแนนกันก่อนครับ
อืม ครับ
ตารางคะแนนเมื่อสักครู่นี้ครับเดเทดครับกินไก่ สิบเอ็ด kill ยี่สิบหก แต้มครับอันดับสอง Onyx Esport โกงความตายครับ
ครับ
เจ็ด kill สิบเก้า แต้มอันดับสาม valdus The Murder หก kill สิบหก แต้มอันดับสี่ mith ห้า kill สิบเอ็ด แต้ม
อันดับห้าครับ The mith esport หนึ่ง kill เก้า แต้มอันดับหกทีม Secret Thailand สาม kill เจ็ด แต้มอันดับเจ็ดครับ Neolution Esport ห้า kill หก แต้มเท่ากันกับ Sicario Esport ครับ
ถูกต้องครับอันดับเก้าครับ Armory Gaming ครับสาม kill ห้าแต้มสิบ สิบเอ็ด สิบสองเท่ากันหมดสี่แต้ม Link ที เอส Suicide Squad และ Tokyo Cycle
สิบสามครับวิสาเกมมิ่งสิบสี่ สิบห้านะครับผม fazeclan และ Thunderbolt ครับหนึ่งแต้มเท่ากันนะครับ สุดท้ายฮะชาร์เปอร์ครับอันดับสิบหก ศูนย์แต้มครับ
อ่ะ เราไปดูนะครับผมว่าใครเป็นแชมเปี้ยนของรอบนี้ครับ นั่นก็คือ เหลืองมาแบบนี้
มาแล้วฮะ Power
Power แปดแปดแปดเคพี
แปดแปดแปดเคพี เอส
เอส นั่นเองครับผม
โอ้โห
แชมเปี้ยนของเราครับผม Pubg Mobile Thailand Pro League สองพันยี่สิบ ซีซั่นสอง นั่นเองนะครับผม
อืมยังไม่จบเรามีความยินดีจากส่วนอื่นด้วย
อืม
อย่างแรกเราดู top fragger กันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้เป็นอย่างไรแล้ว
อ่ะ ไปดูกันครับผม
vintorez ยังยืนหนึ่งอยู่ฮะร้อยสาม kill นะฮะแต่ตามมาติดๆด้วยสโตน เก้าสิบห้า kill ชเวฟเอ็กเก้าสิบเอ็ด kill ปอนไซแปดสิบแปดแล้ว
และตารางคะแนนครับผมเรามาดูอันดับหนึ่งถึงสิบสองก่อนนะครับผม นี่ฮะ แชมเปี้ยนของเราครับ Power แปดแปด เค พี เอส ครับ
อืม ที่ สอง ครับ fazeclan ครับ ที่ สาม mith ครับ ที่ สี่ rrq Arena ครับ ที่ ห้า valdus The Murder ที่ หก Tokyo Striker ครับ ที่ เจ็ด d a y t r a d ครับ ที่ แปด Golden Cat ที่ เก้า Purple Mood ครับ ที่ สิบ Lynx ที เอช ครับ ที่ สิบเอ็ด kog ครับ ที่ สิบสอง Pyramid Esport X ครับ
และไปดูหน้า สอง กันครับผมอันดับ สิบสาม ถึง สิบหก คือใครครับ
อืม ไล่มาแล้วครับ
อันดับสิบสาม นั่นก็คือทีม Secret Thailand ครับผมโดดจาก สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นมาเลยนะ
อืม
จาก สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นมา สิบสาม นะครับผม ตามมาด้วยชาร์เปอร์ครับ เดอะ mith ครับ รวมถึงโอนิก esport ที่มาพลิกในเกมสุดท้าย move สุดท้ายเลย
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจแต่ว่ายังไม่จบเส้นทางของคุณนะครับ เราจะมีรอบคัดเลือกที่จะนำคุณกลับมาอีกในรอบโปรลีกในซีซั่นหน้าอยู่แล้วนะครับ
อืม
Armory Gaming Sicario Suicide Squad ครับ Thunderbolt ซี เอส เอ Team Neolution Wizard แล้วก็ Alpha Red ไม่ได้ไปต่อครับ
อ่าส่วน